ตู้เย็นหกแน่เด้อครับพี่น้อง เมียละเมียนผู้เดียว นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง จุดแล้วนะครับ ขอบคุณตีมากๆเด้อครับ ขอบคุณกำสีเค้กมาคืนนะครับ ขอบคุณมากมากเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องสบายดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง พอก็รีดผ้าแล้วครับ ตอนนี้ก็สี่หกโมงแล้วครับ ตีห้าห้าสิบ หลังจากเมื่อคืนนะครับ <laughs> ทีมงานมาเซอร์ไพรส์นะครับ ก็พากันกลับตั้งแต่สี่ทุ่มครับ ผมก็เมียนหวานก็เก็บของเมียนของล้างของเรียบร้อยครับ หวาน แฟนอันนะก็เลยพากันกลับนะครับ ลืมเป่าเค้กตีครับเมื่อคืนนะ มื้อนี้สิมาเป่าเค้กตีก่อนไปเฮ็ดงานนะครับ มื้อนี้มีงานนะครับ ตอนแปดโมงไปรับอ้ายมาแต่อเมริกาอยู่สนามบินอุบลครับพี่น้อง ก็เก็บผ้ารีดผ้าแล้ว ก็มื้ออื่นก็สิไปสวรรค์นะครับ มื้อนี้พักอยู่สิรินธรอยู่อุบลครับ เดี๋ยวไปเป่าเค้กก่อนนะครับ ไปเบิ่งเค้กว่าเหลือก้อนหนึ่งอะครับบ่ทันได้เป่า เดี๋ยวสิไปเปิดเบิ่งนะครับ ก็ขอบคุณน้องตีมากนะครับ ที่ตีหน้ามนต์คนสารคามเด้อครับ ฝากเค้กมากับบ่าวอามกับบ่าววุฒินะครับบ่าววุฒิมาให้เป่านะครับบ่ได้เป่าซ้ำเมื่อคืนน่ะข้าแต่ตกใจกันอยู่ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเค้กกันครับพี่น้องว่าอยู่ในตู้เย็นยังยังอยู่บ่เปิดเบิ่งหม้อข้าวปุ้นกันครับ เอ้าคุณพ่อมาปิดอุ่นน้ำข้าวปุ้นไว้ครับ คนคนครับ หอมหอมครับพี่น้องแซ่บคือเก่าครับ เฮ็ดหยังน้อกินเช้า ตู้เย็นหกแน่เด้อครับพี่น้อง เมียละเมียนผู้เดียว นี่ครับ เค้กจากตีหน้ามนต์คนสารคามครับ ขอบคุณน้องมาก ๆ เด้อ เปิดไฟกัน เดี๋ยวแกะกันครับ นี่ครับพี่น้องจุดแล้วนะครับ ขอบคุณตีมากๆเด้อครับ ขอบคุณกำสีเค้กมาคืนนะครับ เดี๋ยวเราค้าจะเอาไปฝากเบ้าดอนกับเบ้าสกลนะครับ อันนี้ของตี อุดกับอามเอามาให้ครับ เดี๋ยวสิเป่าให้เด้อ มาครับพี่น้องมาเป่าเค้กอย่างเป็นทางการนำกันเมื่อคืนก็ได้เป่าแล้วครับอืม อันนี้ก็ลืมเป่าครับเมื่อคืนนะ ขอบคุณมากมากเลยครับ อ่าอยู่ดีมีแห้งครับ เป่าแล้วก็สิเอาไว้ให้หลานเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวหลานเลิกเรียนมาก็มาแบ่งกันกินดอก ผมก็สิได้ไปเฮ็ดงานล่ะครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวถ้ารถตู้มารับก็สิอาบน้ำแต่งตัวแล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็สิหกโมงครึ่งแล้ว หกโมงกว่าแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคำอวยพรเด้อครับบ่ว่าจะเป็นใน คอมเมนต์แล้วก็ในโพสต์ชุมชนของ Facebook ในเฟซอ่าใน YouTube นะครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ อวยพรให้นะครับขอบคุณ ทุกๆคนที่คอย support เด้อครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง เอาล่ะเดี๋ยวเราสิได้เดินทางไปเฮ็ดงานแล้วครับมื้อนี้ จักสิเฮ็ดหยังกินข้าวเช้าครับ เดี๋ยว เฮ็ดแนวกินกินเช้าก็สิ รถมารับแล้วครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำก่อนครับพี่น้อง สาวหัวหนอง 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 หัวหยองเลยครับพี่น้อง ขี้ดื้อคักคัก ขี้ดื้อคักคัก อืมว่าเจ้า หนาวปะ หนาวอยู่ปะ แต่งตัวแล้วล่ะครับพี่น้องกำลังถ่า รถตู้มาครับ เอา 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 ไปกับลุงบ่ปะ ปะ ไปกับลุงบ่ ไปกับลุงอยู่บ่ หืม ไปกับลุงบ่ เรียบควรหน้าเบิดพี่น้องขนาดตัดสั้นปานใดก็ได้ มักหนีหน้าเจ้าของน่ะมันข่วนหน้าครับ อ่ะเอามาน้องมาไว้ ฮะ ฮะ พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย่ไว้ไว้ เริ่มยัง งานตกแล้ว ตกแล้วไปอยู่กับยาเด้อลุงสิไปละเด้อบ้าน ลุงสิไปเลยพูนพูนรถไถบึ้นบึ้นมาหรอ นาน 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 ไปพี่น้องสิได้ ออกเดินทางนะครับเดี๋ยวเอาคนไปไว้ให้มีแม่กัน เอาล่ะครับพี่น้องตอนนี้ผมมาอยู่ปตทนะครับปตทในเมืองนะครับมา มาซื้อกาแฟนะครับจอดแวะซื้อกาแฟนะครับพอดี อ้ายเพิ่น แค่ใส่มามาเครื่องดีเลย์เด้อ ออกจากกรุงเทพแปดโมงนะครับ ตอนนี้ก็หัวก็แปดโมงนะครับ ถ่ายอีกนะจะประมาณ อืม ขอโทษครับ ถ่ายอีกน่าจะประมาณเอ่อชั่วโมงหนึ่งครับ ไปรับเพิ่นอยู่สนามบินอุบลเก้าโมงนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกนะครับพี่น้องหลังจาก เมื่อคืนนะครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ทั้ง ใจดีทั้งหลายนะครับที่ให้ อวยพรนะครับอวยพรวันเกิดมานะครับแล้วก็ขอบใจหมู่ฝูงนะครับที่มาเซอร์ไพรส์นะครับคำศรีแฟนน้องไหนบ่าวอัน สวานนะครับ บ่าวอาอูดบ่าวอามนะครับ เอาเค้กน้องตีมาให้นะครับเค้กน้องตีเมื่อคืนก็ลืมเป่านะครับ ก็เลยเป่ามาเช้าคลิปนี้นะครับพี่น้อง เป่าให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอบคุณน้องตีนะครับที่ อุตส่าห์คิดฮอดวันเกิดอ้ายนะครับแล้วก็อีกคนนึงนะครับน้องเปานะครับเปา Channel นะครับ โอนเงินมาบอกว่าอ้ายเอาไปซื้อเค้กเด้อซื้อเค้กเป่าเด้อ <laughs> โอ้ยเปาเอ้ย <laughs> ขอบคุณ ขอบใจน้องชายหลายๆเด้อน้องฮัก น้องเปาน้องตีนะครับ ที่อ่า ยังคิดพ้ออ้ายนะครับก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณหลายๆครับมื้อวันเกิดปีนี้ก็บ่มีหยังพิเศษนะครับเฮ็ดเวียกแล้วก็จั่งสิมาพาพ่อพาแม่ไป กินข้าวล่ะครับเพราะว่ามันคาเวียกอยู่ครับพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดสนามบินแล้วครับ กำลังนั่งท่า อ้ายเพิ่นอยู่ครับตอนนี้ก็ เก้าโมงเก้าโมงห้าสิบแล้วครับ เว้าบ่จบนะครับว่างหั้นนี้เพราะว่า ไอ้อยู่ปั๊มมันมี เสียงเพลงนะครับก็เลยเซาก่อนนะครับ ก็นั่นล่ะครับพี่น้องก็วันเกิดปีนี้ก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นนะครับ อบอุ่นก็ขอบใจบ่าวคำศรีนะครับ บ่าวอั๋น สาวหนอย สาวหวานนะครับ แฟนบ่าวอั๋นนะครับ ที่อุตส่าห์ลงทุนลงแรงมาเซอร์ไพรส์นะครับ ก็ดีใจนะครับ ดีใจก็ขอบคุณหลายๆนะครับ น้องตี๋ก็อุตส่าห์บ่มา ก็อุตส่าห์ฝากเค้กมานะครับ น้องเป๋าอุตส่าห์โอนเงินมาให้ ก็งงว่าตอนแรกว่าโอนมาได้แนวใดบ่รู้จัก เคยโอนเงินให้ โอนเงินอิหยังบุกันครับ อ๋อ ค่างาน น้องว่าค่างาน อ่า กินทานงานศพ ไอ้ย่าผมนะครับ น้องก็เลยมี ก็เลยโอนมานะครับพี่น้อง บ่าวเป๋าเป็นคนลาวเด้อครับพี่น้อง เป็นคนปากเซ เกรงใจน้องครับ ย้านน้องบ่มีเงิน ก็ขอบใจน้องหลายๆครับ ขอบใจหมู่ฝูง ขอบใจเพื่อนๆ ขอบใจพี่ๆอยู่ใน Facebook นะครับ ที่ อ่า อวยพรนะครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกครับพี่น้อง อย่างที่บอกแหละ ก็ถ้าพี่น้องติดตามแหน่เด้อครับว่าสิไปเที่ยวไสนะครับ สิพาอ้าย เอ้ย สิพาลุงไปเที่ยวไสนะครับ อ๋อ ฟังประกาศนำครับ ก็ท่าเบิ่งนะครับว่าสิพาเพิ่นไปไสแหน่นะครับ ส่วนมากก็ได้จองโรงแรมบุ๊กนั่นบุ๊กนี่ไว้แล้วเรียบร้อยเบิดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้อยู่อุบลนะครับ เบิ่งนะครับว่าอุบลสิมีหม้องเที่ยวหยังเนาะ ว่าอุบลสิมีหม้องเป็นตาเที่ยวบ่นะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ในคลิปหน้าพู้นล่ะ คลิปนี้ก็มาท่ารับเพิ่นแล้วก็มาเว้าเรื่องวันเกิดเจ้าของล่ะพี่น้อง บ่มีหยังดอกคลิปนี้ พี่มีมีมีบางคนคลิปเมื่อวานก็บางคนก็เบิ่งบ่จบนะครับเท่าที่อ่านคอมเมนต์แต่ว่าผมยังทันได้ตอบเนาะครับ ว่า อ่า เป็นตาเครียดอยู่แบบนี้ จริง ๆ แล้วมันบ่เป็นตาเครียดเด้อพี่น้องเขามาเซอร์ไพรส์ผมก็บ่รู้คือกันครับ ผมถ่ายคลิปไล่มาแต่เช้าผมก็บ่รู้คือกันครับในคลิปน่ะ ผมเพิ่งมารู้ตอน ตอนเขาเค้กมาเซอร์ไพรส์นั่นล่ะครับพี่น้องผมก็บ่รู้คือกัน เอ่อ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้าเขาบ่มาอีหลีอะคำศรีคือสิโดนคักแท้วะ <laughs> คำศรีกับบ่าวอั๋นถูกแท้แท้วะ แต่ว่าก็เตรียมใจไว้แล้วล่ะครับเมื่อวานน่ะว่าเออบ่เป็นหยังครับบ่ได้เครียดบ่ได้หยังดอกก็เข้าใจว่ามีธุระนะครับ เพราะว่าระยะเวลามาไทยนี่มันก็ระยะเวลาบ่หลายนะครับ มันก็เป็นระยะเวลาสั้นๆเนาะก็อยากให้เพิ่นได้เที่ยวหลายๆหม้องนะครับ เพิ่นก็เว้าแต่เพิ่นมาฮอดแหล้ว อีพ่ออีแม่เป็นจั่งใดคำศรีเพิ่นก็ถามเนาะ อยากมายามพ่อยามแม่นะครับ ผมก็คาเวียกกันล่ะครับพี่น้อง อั๋นก็เฮ็ดเวียกคือกัน ก็อาจจะต้อนรับได้บ่เต็มที่นะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ หมู่กันเราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ เอาล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้นะครับ เว้าหลาย เว้ากับกล้องหลายล่ะ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ซะเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากติดตามเนี่ย ว่าสิพาพี่น้องไปเที่ยวไสมื้อนี้ฝากติดตามนะครับ เปิดถิ่มไว้ก็ได้ครับพี่น้อง <laughs> เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ